บ่ายโมง 10 นาทีแล้วจ้า เพิ่งไปทักทายน้องนกมาตะกี้ มาพี่น้องมา กินหมากทัน ถามรถ น้ำจิ้มบ่ หมากทันก็บ่ได้เก็บดอกพี่น้อง ผลอยู่เทิงต้นเต็มอยู่ ยากหลายค่าตะหนาว ก็ไป ฮะ ฮะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไง เป็นยัง มาพี่น้องมา กินหมากทัน ถามรถ จ้ะ อันนี้เก็บได้ก็สิกินเด้ สองดวงตามาแล้วจ้า ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนสวัสดีวันเสาร์จ้า วันหยุดนะจ้า สุขสันต์วันเสาร์นะจ้า ขอบคุณมากนะคะ เปิดตาให้ยายจรัสศรีหน่อยจ้า เอา หนาวคักหนาวเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่ายโมง 10 นาทีแล้วจ้า เพิ่งไปทักทายน้องนกมาตะกี้ ฮะ ทุกคนสวัสดีวันเสาร์จ้า วันหยุดนะจ้า สุขสันต์วันเสาร์นะจ้า ขอบคุณมากนะคะ เปิดตาให้ยายจรัสศรีหน่อยจ้า อุ้ย มาแล้วจ้า หนึ่งดวงตา แต่ไม่มีคอมเมนต์นะจ๊ะ กินแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บ เอา หนาวคักหนาวเนี่ยพี่น้องเอ้ย แต่ไม่มีคอมเมนต์นะจ๊ะ กินแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บ บ่ายโมง 10 นาทีแล้วจ้า เพิ่งไปทักทายน้องนกมาตะกี้ เป็นหยังเด้อพี่น้อง ไปตัก สวัสดีจ้า เจอกัน ขอบคุณค่ะ เป็นหยังดอก
ฮะ
เป็นหยัง เป็นหยังเด้อพี่น้อง ไปตัก ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาทักทายยายจรัสศรี มาเก็บกินเอาเลยเด้อพี่น้อง อันหมากทันน่ะเจ๊เด้น้อยให้แล้ว เด้กล้องให้แล้ว ว่าจะรู้ ว่าคนมีลูกสอง น้ำจิ้มบ่ ดังไฟบันหันบ่นี่ก็ไปดังบันหันบ่นี่จนสวยไหมพี่น้อง เชิญแวะมาทักทายได้นะจ๊ะ น้องหนาวห้องกินดี บ่ายโมง 10 นาทีแล้วจ้า เพิ่งไปทักทายน้องนกมาตะกี้ เชิญแวะทักทายได้จ้า น้องหนาวห้องกินดี เอาคักหนาวเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา กินหมากทัน ถามรถ หมากทันก็บ่ได้เก็บดอกพี่น้องผลอยู่ทั้งต้นเต็มอยู่ ยากหลายค่าตะหนาว ก็ไป มาพี่น้องมา กินหมากทัน ถามรถ สวัสดีจ้า เจอกัน ดังไฟบ่อนหันบ่อนนี่ก็ไปดังบ่อนหันบ่อนนี่จน